ความใกล้ชิดกับความสนิทสนมบางครั้งมันก็อาจทำให้เกิดความรักขึ้นมาได้ สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Aik09 ช่องสปอยหนังดีๆหนังเด็ดๆต้องช่องนี้เลยนะครับแล้วก็เช่นเคยครับทุกท่านนะฮะก่อนจะไปชมสปอยคนละ1 Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องน้อยๆของพวกเราจะได้มีกำลังใจในการหาหนังดีๆหนังเด็ดๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ขอนำเสนอผลงานของเรโมซูซูโมรินะครับซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าทุกท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้เธอฮอตมากนะครับเธอเป็นตัวแม่เป็นตัวท็อปของวงการนะครับที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะครับโดยวันนี้เรมุนะครับมารับบทเป็นพนักงานสาวออฟฟิศนะครับที่หลงรักรุ่นพี่นะครับซึ่งรุ่นพี่ก็คือพระเอกนะฮะพระเอกมีแฟนแล้วนะครับแล้วก็พระเอกของเราเนี่ยก็ได้ลาพักร้อนนะครับไปฮันนีมูนกับแฟนที่ต่างประเทศจากนั้นพอกลับมาจะเริ่มทำงานนะครับก็นี่ฮะซื้อของมาฝากเพื่อนๆฝากน้องๆที่ออฟฟิศนะครับแล้วก็นี่มานั่งคุยกับนางเอกนะครับพอมาถึงนางเอกของเราก็แซวรุ่นพี่นะครับว่าเป็นไงไปเที่ยวต่างประเทศมาหลายวันเลยสนุกกะสินะครับพระเอกก็ตอบว่าสนุกมากเลยแล้วก็เกิดความประทับใจนะครับจากนั้นนะครับนางเอกก็ได้ถามต่อไปนะครับเพราะว่าคิดถึงไงไม่ได้เจอหลายวันถามว่าเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศคราวนี้ มีปัญหามีอุปสรรคอะไรไหมนะครับซึ่งพระเอกของเราก็ได้บอกตรงๆว่าอุปสรรคอย่างอื่นก็ไม่มีสิ่งที่มีอย่างเดียวก็คือเรื่องราวของภาษาเพราะว่าการสื่อสารกับคนที่พูดภาษาคนละภาษามันก็อาจจะไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับจากนั้นนะครับนางเอกก็ได้ถามแบบกึ่งถามที่เล่นจริงๆว่านี่นะไปรอบนี้ ไปเขาเรียกว่าไปเที่ยวรอบนี้ฮันนีมูนรอบนี้พี่มีลูกหรือยังกับแบบเหมือนกับ นางเอกก็แซวนะว่าประมาณว่าได้ทำกิจกรรมเพิ่มเบบีไหมอะไรเงี้ยนะครับซึ่งพระเอกก็ได้บอกตรงๆว่าแฟนของพระเอกนะไม่ชอบเรื่องราวแบบนี้เลยซึ่งมันก็ทำให้พระเอกแบบหน้าจ๋อยลงไปเลยนะแต่นางเอกของเราบอกว่าพี่นะทำงานก็เก่งเก่งทุกเรื่องเลยนะแต่เสียอย่างเดียวนะภรรยาพี่ไม่ชอบเรื่องนั้นนางเอกของเราก็ได้แซวประมาณว่าพี่ก็ต้องแบบนะหัดปลดปล่อยบ้างชีวิตจะได้เหมือนกับประมาณว่าจะได้ราบรื่นจะได้ สุขภาพดีอะไรประมาณนั้นนะครับจากนั้นพอตกกลางคืนนะครับพระเอกของเราเนื่องจากที่ว่าไปเที่ยวต่างเขาเรียกไปเที่ยวต่างประเทศนานนะลาพักร้อนนานนะครับก็ทำงานซะจนแบบโอ้โหลืมกลับบ้านเลยจนแฟนโทรมาตามนะครับว่าไม่กลับบ้านเลยวันนี้เห็นดึกแล้วพระเอกก็ตอบว่าเนี่ยวันนี้เจ้านายสั่งงานนะที่เขาเรียกว่าอะไรที่ทำค้างไว้นะครับพระเอกก็เลยต้องอยู่ทำโอทีต่ออาจจะกลับค่ำอาจจะกลับดึกหน่อยนะครับซึ่งแฟนของพระเอกก็เข้าใจนะครับนะคนที่หยุดงานไปนานก็ต้องแบบนี้แหละนะฮะจากนั้นพระเอกก็นั่งขมักเขม้นทำงานต่อไปด้วยความที่แบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนจำใจทำนะครับจากนั้นทำไปได้สักพักครับนี่ฮะนางเอกของเรานะครับเลิกงานกลับไปแล้วแต่ กลับมาอีกรอบนึงนะครับแต่คราวนี้มาในสภาพนี้เลยฮะ <laughs> เดินเซซ้ายเซขวาเดินหน้า3ถอยหลัง2นะครับเพราะว่าเธอไปสังสรรค์นะไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆมาพระเอกก็ถามว่าอ้าว เรมุ กลับบ้านไปแล้วทำไมกลับมาล่ะนางเอกก็เลยได้บอกความจริงว่านะเธอไปสังสรรค์กับเพื่อนไปดื่มกินกับเพื่อนมาก็เลยแบบประมาณว่าคิดว่าพระเอกน่าจะทำงานอยู่ก็เลยลองขึ้นมาดูก็เจอพระเอกจริงๆนะครับจากนั้นนางเอกก็เนี่ยฮะถือขวดน้ำมาขวดหนึ่งแล้วก็มานั่งแบบเหมือนกับนั่งเป็นเพื่อนพระเอกเนาะนั่งเป็นเพื่อนพระเอกให้ทำงานซึ่งในระหว่างที่ทำงานไปนะครับนางเอกของเราก็แซวพระเอกไปเลยว่าแหมทำงานแบบนี้เนี่ยทำงานเก่งแบบนี้แฟนน่าจะเขาเรียกน่าจะรักเลยนะครับซึ่งนั่นแหละนางเอกของเราระหว่างที่นั่งเขาเรียกว่าอะไรนั่งดูพระเอกทำงานเธอร้อนนะเธอก็กระพือเสื้อนู่นนี่นั่นนะครับพระเอกของเราก็แบบตอนนี้สมาธิไม่เป็นอันทำงานเลยนะซึ่งนะครับนางเอกของเราก็แซวว่านี่นะพี่เนี่ยนะสมาธิไม่ดีเห็นไหมพิมพ์นู่นนี่นั่นผิดหมดเลยหรือเป็นว่าพี่อ่ะไม่ได้ปลดปล่อยหรือว่าพี่อ่ะมองอะไรของฉันหรือเปล่านะครับซึ่งนั่นนะครับนางเอกก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไหมถ้าพี่เครียดหรือว่าถ้าพี่ประมาณว่าอยากปลดปล่อยเนี่ยเดี๋ยวฉันจะช่วยพี่เองนะครับซึ่งพระเอกของเราก็งงเว้ยช่วยอะไรวะนะครับนะตอนแรกเราก็งงนะว่าช่วยอะไรซึ่งนางเอกของเราก็นั่นแหละฮะบอกตัวว่านางเอกของเราเนี่ยเธอชอบนะครับชอบพระเอกอยู่แล้วหลงรักพระเอกนะครับจากนั้นนางเอกของเราก็เลยนะจัดการนะครับเขาเรียกว่า สูบพลังนะครับสูบพลังออกจากตัวพระเอกจนแบบนะก็ได้ feel นะฉากนี้ไม่นานนะครับฉากนี้แบบเบาๆนะครับ จากนั้นนะครับเช้าวันต่อมานะครับพระเอกก็มาทำงานปกตินางเอกก็นะนั่งทำงานอยู่นะครับพระเอกก็ทักทายกันนะครับนางเอกก็ถามว่าเป็นไงเมื่อคืนได้กลับบ้านไหมพระเอกก็บอกว่าโอ้เมื่อคืนไม่ได้กลับเลยทำงานต่อยาวไปนะครับซึ่งนะครับตอนนี้พระเอกก็สงสัยนะครับว่าเนี่ยนางเอกอะทำไมถึงมาช่วยถึงช่วยเขาทำงานอะไรเงี้ยนางเอกก็บอกว่าที่ช่วยพระเอกทำงานเนี่ยเพราะว่าสงสารพระเอกนะ ไม่ได้ปลดปล่อยอัดอั้นมานานและที่สำคัญคือทำงานแบบ สภาพดูไม่ได้เลยนะครับนางเอกก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะรีบช่วยนะครับจะช่วยทำงานให้เสร็จจะได้กลับไปหาเขาเรียกจะไปหาแฟนที่บ้านนะครับซึ่งพระเอกก็เขาเรียกว่าอะไรพระเอกก็ขอบใจนางเอกเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่านางเอกเนี่ยเธอเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนจิตใจดีนะครับช่วยพระเอกนะครับเพราะอะไรเพราะนางเอกชอบพระเอกนะครับซึ่งนั่นแหละครับนางเอกก็เต็มใจที่จะช่วยพระเอกทำงานนะครับจากนั้นตกตอนเย็นนะครับตกตอนเย็นทุกคนก็เขาเรียกประมาณว่าอะไรนะถึงเวลากลับบ้านนะครับทุกคนก็กลับบ้านกันไปนะครับแต่นางเอกก็ยังทำงานช่วยพระเอกอยู่นะครับซึ่งพอคนส่วนใหญ่กลับนะกลับบ้านเสร็จนางเอกของเราก็หยิบงานนะครับหยิบงานที่เธอเนี่ยช่วยทำให้พระเอกนะครับโอ้ซึ่งพระเอกก็บอกตรงๆเลยว่าโอ้ พระเอกของเรานี่แบบขอบใจนางเอกมากนะครับนางเอกเป็นคนที่เก่งนะครับในบริษัทเรียกเป็นดาวของบริษัทเลยเป็นคนที่เก่งมากนะครับช่วยพระเอกแล้วก็ช่วยงานบริษัทได้ดีนะครับซึ่งพระเอกก็ขอบใจนางเอกแล้วก็นางเอกก็บอกว่าเนี่ยวันนี้ก็รีบกลับบ้านไปอย่าเขาเรียกอะไรอย่าทำให้แฟนรอนานนะรีบกลับบ้านไปเลยจะได้ไปฮันนีมูนจะได้ไปสวีทกับแฟนอะไรประมาณนั้นนะครับจากนั้นพระเอกก็ขอตัวกลับไปนะครับซึ่งนางเอกของเราก็เขาเรียกว่าอะไรก็ทำตัวปกตินะไม่ได้เหมือนกับไม่ได้กระตกกระตากไม่ได้เหมือนมีอะไรเกิดขึ้นนะครับพอทุกคนกลับบ้านไปนะครับนางเอกของเราอย่างที่บอกอ่ะเธอเป็นคนขยันฮะเป็นคนขยันคนเก่งเธอก็อยู่ทำงานคนเดียวนะทำงานคนเดียวจนดึกจนดื่นเลยนะครับ ซึ่งพอทำงานไปสักพักนะครับเธอก็บรรลุเป้าหมายฮะเธอทำงานเสร็จแล้วเธอก็เก็บของนะครับปิดไฟนะครับปิดบริษัทก็เดินทางกลับบ้านนะครับซึ่งในระหว่างที่เธอเดินทางกลับบ้านนะครับเธอก็ไปรอลิฟต์นะครับนี่กดลิฟต์รออยู่รอให้ลิฟต์ขึ้นมารับเธอนะครับเธอก็หน้ายืนยิ้มนะครับยืนยิ้มกับสิ่งที่เธอทำไปเมื่อคืนแต่ว่าพอลิฟต์เปิดออกนี่ฮะ กลายเป็นพ่อพระเอกของเรามาในสภาพนี้เลย <laughs> สภาพเหมือนนางเอกเมื่อคืนเลยนะครับเหมือนแบบ เหมือนกันอะแต่สับเขาเรียกสลับฝั่งกันแค่นั้นนะครับนางเอกก็ถามว่าอ้าวรุ่นพี่ทำไมไม่กลับบ้านพระเอกก็บอกว่าพี่ก็อยากจะกลับนะแต่เนี่ยเจ้านายเราอะไปเจอพี่พอดีก็ชวนกันไปปาร์ตี้พี่ก็ปฏิเสธไม่ได้พี่ก็เลยต้องไปนี่แหละสภาพเป็นอย่างนี้ก็เลยขับรถกลับบ้านไม่ได้กะว่าจะมาค้างที่บริษัทนะครับซึ่งนางเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร บ้านหนูอยู่ใกล้ๆนะไปพักที่ห้องหนูก่อนก็ได้ซึ่งนั่นแหละครับพระเอกก็ต้องไปที่บ้านของนางเอกซึ่งโอ้บ้านของนางเอกนี่อย่างสวยเลยนะครับพอไปถึงนางเอกก็ประคองพระเอกไปนอนที่โซฟาแล้วนางเอกไปหาน้ำมาให้พระเอกดื่มนะครับซึ่งในระหว่างที่คุยกันนะครับในระหว่างที่คุยพูดคุยกันอยู่นั้นนะครับ พระเอกของเราเนี่ยก็ประมาณว่าโอ้ไม่น่าทำให้เขาเรียกอะไรไม่น่าทำให้นางเอกลำบากเลยนะครับซึ่งนางเอกก็บอกไม่เป็นไร พอตอนนี้นางเอกได้จะโทษนะโทษเจ้านายคนที่พาพระเอกไปกินเนี่ยนะฮะแบบประมาณว่าเนี่ยคนเขามีครอบครัวมีเมียจะต้องกลับไปดูแลนะครับพอในระหว่างที่คุยถึงเมียครับเมียพระเอกก็โทรศัพท์มาพอดีนะครับซึ่งพระเอกก็ขออนุญาตรับโทรศัพท์นางเอกก็บอกไม่เป็นไรคุยตามสบายแล้วก็นางเอกก็ขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซึ่งพระเอกก็บอกความจริงนะว่าเขาไปเนี่ย ไปสังสรรค์กับเจ้านายมาแล้วก็เมามากกลับบ้านไม่ได้แต่ไม่ได้บอกความจริงว่าอยู่ที่บ้านนางเอกบอกว่าจะขอนอนบริษัทนะครับจากนั้นพอคุยโทรศัพท์เสร็จนางเอกก็ออกมาในชุดนี้เลยนะครับและไม่ได้ออกมาเปล่าๆนะครับนางเอกนำเสื้อครับนำเสื้อมาเขาเรียกมาเปลี่ยนให้พระเอกที่จะใส่นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้มองเสื้อนะผมมองอย่างอื่นนะครับซึ่งตอนนี้นางเอกก็กำลังแบบเทียบนะเทียบว่าพระเอกจะวัดขนาดว่าพระเอกจะใส่ได้ไหมแต่พระเอกของเราไม่ได้มองเสื้อครับมองอย่างอื่นทำให้นางเอกของเราแบบเป็นพ่อแง่แม่งอนนะครับงอนแบบเนี่ยแซวนี่แหละพี่ในตาซุกซนนะตาเจ้าเล่ห์มองอะไรก็ไม่รู้นางเอกก็งอนไปนะครับแล้วก็ไปนั่งฝั่งตรงข้ามเล่นโทรศัพท์แต่ว่าเธอก็นั่งแบบนี้นะพระเอกของเราก็นั่นแหละฮะ ก็ครับทำแบบเขาเรียกอะไรแบบเขินๆนะครับแต่นางเอกก็ได้แต่บอกว่าแน่เมื่อกี้ก็มองอีกแล้วคราวนี้ก็มองอีกแล้วแต่ก็พูดแซวๆว่า พี่จะได้แค่มองอย่างเดียวเหรอนะครับจากนั้นฮะฉากนี้ก็ยาวไปเป็นฉากที่ยาวแล้วก็จัดเต็มพอสมควรนะครับจากนั้นนะครับเรื่องราวก็ผ่านไปด้วยดีแล้วก็มาถึงตอนเช้าของอีกวันพระเอกก็มาทำงานนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างก็คือว่าเพื่อนของพระเอกเนี่ยบอกกับพระเอกบอกว่าเนี่ยรู้ระแคะระคายเรื่องของพระเอกกับนางเอกแล้วว่ามันบางทีมันเกินเลยไปไหมเพื่อนของพระเอกก็ได้มาเตือนนะครับบอกว่าเนี่ย นายมีเมียแล้วนะถ้าถูกจับได้แล้วจะมีปัญหาเรื่องการงานเรื่องครอบครัวนะซึ่งในระหว่างที่คุยเสร็จนะครับนางเอกก็มาพอดีนางเอกก็มาถามว่ามีอะไรกันหรือเปล่านะครับพระเอกก็บอกว่าไม่มีอะไรเนี่ยแค่เพื่อนมาทักทายนะครับจากนั้นนางเอกก็ยื่นกระเป๋ามาให้กับพระเอกซึ่งทั้งสองคนวันนี้นะครับมีภารกิจต้องไปต่างจังหวัดเพื่อที่จะไปติดต่อลูกค้าซึ่งหลังจากติดต่อลูกค้าเรียบร้อยเสร็จนะครับทุกอย่างเป็นไปด้วยดีนางเอกก็คุยกับพระเอกบอกว่าเนี่ยนะเราไปที่พักกันเถอะนะครับนะซึ่งพระเอกก็คิดถึงเรื่องที่เพื่อนบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะดีนะครับก็ได้แต่บอกนางเอกว่างั้นเราก็ไปเข้าโรงแรมกันแต่ก่อนไปเราซื้อของซื้ออาหารเข้าไปทานด้วยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกมานะครับซึ่งนั่นฮะนางเอกก็หิ้วของไปทำไมของที่หิ้วมานะมีแต่กระป๋องก็ไม่รู้นะ <laughs> จากนั้นนะครับนางเอกก็ไปเช็คอินนะครับที่โรงแรมซึ่งพนักงานโรงแรมก็บอกว่าคุณเรมุเนี่ยจองห้องไว้1ห้องนะครับเอาบัตรมาเสร็จปุ๊บดูตรวจเรียบร้อยพระเอกก็งงเอ้า ไม่ได้จองไว้2ห้องเหรอนึกว่าจองไว้คนละห้องนางเอกก็บอกว่านี่นะที่จองไว้ห้องเดียวเพราะว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายส่วนพระเอกก็ไม่ยอมนะครับเพราะนึกถึงเพื่อนที่เตือนไว้พระเอกก็บอกว่าจะขอเปิดห้อง นะจะขอเปิดห้องอีกห้องนึงซึ่งพนักงานโรงแรมก็เหมือนเป็นใจให้กับนางเอกนะครับบอกว่านี่นะตอนนี้ห้องของโรงแรมเราเต็มหมดแล้วนะมีห้องเดียวจะพักหรือเปล่านางเอกก็บอกว่าพักสินะครับเมื่อขึ้นไปบนห้องนะครับนางเอกไปถึงปั๊บก็นะคุยกับพระเอกเลยว่าเนี่ยทำงานไม่เหนื่อยเรามาสังสรรค์กันไหมพี่จะเลือกกระป๋องไหนกระป๋องซ้ายหรือกระป๋องขวาแหมถ้าเป็นผมนะ ไม่น่าจะสื่อว่าจะเลือกอะไรนะจากนั้นนะครับพระเอกของเราก็บอกว่าไม่เอานะผมจะไปอาบน้ำแล้วก็นอนซึ่งนางเอกก็ได้แต่ชมพระเอกว่าน่ารักจริงๆนะครับจากนั้นพระเอกก็ไปอาบน้ำและที่คิดไม่ถึงคือนางเอกเข้าไปอาบด้วยฉากนี้ก็ยาวไปเลยนะครับซึ่งนะครับหลังจากที่ฉากนี้จบไปนะครับนางเอกก็บอกกับพระเอกว่าใกล้ๆแถวนี้มันจะมีออนเซ็นมีขึ้นชื่อของประเทศเลยเราไปพักที่นั่นกันไหมก็นั่นแหละครับพอไปถึงปุ๊บนะครับ ทั้งคู่ก็ไปเห็นห้องพักแล้วบอกว่าโอ้โหดีมากซึ่งพระเอกเนี่ยอันนี้พระเอกเหมือนโดนเอาคืนนะพระเอกบอกว่าตอนแรกพระเอกคิดว่านางเอกจะจองห้องเดียวแต่ที่ไหนได้ครับนางเอกเธอจองไว้2ห้องนะครับพระเอกก็แห้วเลยคิดว่าแบบ จะได้นอนห้องเดียวกันนะครับนางเอกเอาคืนฮะนางเอกก็ประมาณว่านะคือแคร์ความรู้สึกพระเอกนะพอกลัวพระเอกมีปัญหาก็เลยบอกแยกห้องกันอยู่นอนคนละห้องนะครับพระเอกก็ได้แต่ทำหน้าเจือดนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ฉากนั้นยาวไปจนจบเรื่องนะครับยาวไปจนจบเรื่องเลยนะครับและที่สำคัญหนังเรื่องนี้จะมี bonus track ตอนท้ายนะครับทุกท่านก็อย่าลืมไปหาดูมาชมตามวาร์ปที่ให้ไปนะครับกับผลงานของเธอคนนี้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนและก็เช่นเคยนะครับทุกท่านก่อนจะจากกันไปทางช่องของเราก็จะมีข้อคิดในการใช้ชีวิตดีๆฝากทุกท่านนะครับ คนเราเมื่อเกิดมาแล้วนะครับชอบอะไรทำอะไรรักอะไรอะไรที่ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะครับขอเพียงอย่างเดียวสิ่งที่เราทำอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับและพบกันใหม่สวัสดีครับ